ร้องเรียนหมอบอกว่าหมออธิบายไม่เข้าใจขออัดเสียงก็ไม่ให้อัด ผมจะบอกว่าในทุกโรงพยาบาลมันจะมีป้ายแปะเลยว่าห้ามบันทึกเสียงห้ามถ่ายวิดีโอขณะทำการรักษา มันเป็นสถานที่ราชการเนอะทุกที่เป็นเหมือนกันหมดในฐานะของคนที่เคยเป็นคนไข้ สมมุติว่าคุณหมออธิบายแล้วไม่เข้าใจอยากอัดเสียงไหม
เราว่าการอัดเสียงเนี่ยมันมองได้หลายกรณี อย่างกรณีแรกคืออัดเสียงเพื่อเอาไปทวนฟังซ้ำเพื่อให้ตัวเองเข้าใจและจำได้มากขึ้น
อืม อืม
กับบางกรณีที่มันเกิดขึ้นได้เนาะมันคือการแบล็กเมล
คือ ซึ่งทั้งสองวิธีนี้เราจะบอกว่าสิ่งที่พวกเราไม่ชอบแล้วกันนะมันคือแบบที่สองแต่ถามว่าแบบที่หนึ่งกับแบบที่สองอะถามว่าเราแยกได้ไหมคำตอบคือแยกไม่ค่อยได้อย่างผมมาโดยส่วนตัวถ้าสมมติว่าเป็นคนอายุเยอะที่จะฟังได้ไม่แน่ใจไม่ชัดหรือว่าลูกอยากให้แม่มีไว้ฟังอย่างเงี้ยอธิบายให้ได้เพราะว่าบางครั้งเรื่องมันเยอะจริงๆแล้วมันฟังได้ไม่หมดบอกกันตรงๆขอกันด้วยดีเราคิดว่าการคุยกันด้วยความเข้าใจอันนี้น่าจะดีแล้วก็บอกเหตุผลที่ใช้อย่างชัดเจนถ้าคุณหมอเขาโอเคอันนี้ไม่มีปัญหา
อืม อืม แต่ถ้าสมมติว่าคุณหมอไม่โอเค เราก็ต้องเคารพในสิทธิ์ของหมอด้วยเนาะก็อาจจะแบบใช้วิธีการจดแทนแล้วก็ให้คุณหมอช่วยตรวจเช็คว่ามันถูกต้องไหมตามที่เราจดไป
อืม
เรารู้สึกว่ามันมีหลากหลายวิธีที่จะช่วยได้
ทำให้คนไข้ได้เข้าใจมากขึ้นพอเข้าใจตัวโรคการรักษามันก็จะดีขึ้นที่เราชอบใช้คือใช้วิธีการ
อืม
search Google ให้คนไข้ดูแล้วถ่ายรูปอันเนี้ยอธิบายแล้วก็ถ่ายรูปไปให้ดูคนไข้จะได้มีอะไรเอาไว้จำว่าเฮ้ยคุณหมอเคยพูดประมาณนี้นะแล้วแต่คนนะครับไม่เหมือนกันเลยการอัดวิดีโอบางคนบอกว่าได้ต้องไปบอกคุณพ่อคุณแม่ที่ต่างประเทศอะไรเงี้ยมีเหมือนกันเคยเจอทุกรูปแบบเลยเคยขออัดเสียงในห้องตรวจกันได้ไหมฮะมีใครเคยทำได้บ้างเล่าให้ฟังหน่อยอันนี้อยากรู้มากเหมือนกันว่าคนอื่นเขาให้หรือเปล่าเพราะเราก็ไม่เคยดูหมอคนอื่นตรวจ
อืม